สบายดีจ้าพี่น้อง กินข้าวแล้วแล้วก็พักผ่อนก่อนพี่น้อง พักผ่อนซะก่อน <laughs> น้องอนนท์
สบายดีพี่น้อง
พอดีน้องสาวน้องชายเพิ่นก็มาช่วยอีพ่อห่อนทรายพี่น้องหรือว่าเครื่องทรายเนาะ อ่ะจะหน่อยก่อนก็ได้ละเพราะว่าอีพ่อกับสร้างเพิ่นก็พักผ่อนก่อน หากินข้าวแล้วจะหน่อยก็สิไป ลุยต่อพี่น้องสบายดีลูก สบายดีน้องอนนท์บ่ได้อยู่หม้องเก่าพี่น้องมาแล้วก็ สำรวจพุ่นสำรวจพี่ ใส่ครบสุด ไปหาไอเบนเมื่อกี้นี่ก็
พี่น้องพี่น้อง
ไอเบนแลนด์ปุ๊บซ้ำพาเพิ่นมาลินโฮมพี่ล่ะ
มานี่มานี่มานี่เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไปเลยละไปเรื่อย
โอเคเพื่อนเพื่อนอุ้มมาแล้วอุ้มมา
เห็นอ่างน้ำให้โลดใส่
เพื่อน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 
<laughs> อย่าขี้ดื้อนะเด้อพี่น้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เพื่อนแล้วเพื่อนแล้ว
อุ้ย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 
ป้าเพิ่นแล้วล่ะสบายดีบ่กุ้ง
สวัสดีพี่น้อง
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
ฮะ
ไปเลยโอ้ยแหลก
ไปอีกแล้ว
บ่อยู่แล้วพี่น้อง
แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หาพ่อมาหาพ่อมา
จะได้เครื่องทรายใส่อีพอบ่
แม่นจะมาเครื่องชายใส่อีพอ
อืม
หายแล้วหายแล้วหายแล้วเงาะแล้ว
บ่ดีจะหน่อย
หายแล้ว
จะหน่อยจังไปเครื่องซอยเราก็ได้เราพักผ่อนอยู่ตอนนี้ฮะ
ให้แดดบดก่อนจังเคิงเนาะล่ะ
อืม มื้อนี้เอ้าพี่น้องเอ้าไม่แล้ว
แดดบ่แห้ง
ดีที่เฮาบ่ได้สาบ ข้างนอกเนาะเฮาลุยทางในพี่น้อง
นนเอ้ยยืดลูกเอ้ย
<laughs> พออะไรนะมัน หลังเลยพี่น้อง บ่ดีมันกาวที่น้องนนท์
ปิดเปิ้ลปิดเปิ้ลนี่ปิดเปิ้ล อ้าว
<laughs>
พี่พี่
เฮ็ดได้ลูก ให้เพิ่นลินซะก่อน หั่น
เงิน
แกยังใส่แม่นี่
เจ็บวะ
<laughs> เฮ้ยคนขี้ดื้อพี่น้องน้องนนท์นับมือใหญ่แห่งขี้ดื้อได้
ใช้ใช้
เมื่อกี้นี่ชวนแม่ไปลินนำไอ้เบนไปกับไอ้เบนกับบ่หาลินนำน้องนนท์ซ้ำเพิ่น เพิ่นแบบน้องนนท์บ่ค่อยได้มาลินปานใดพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่ค่อยคุ้นปานใดนะ
ฮักข้อ
บ่ค่อยลืง บ่หาลินนำกัน เฮ็ดได้ลูก
อ๋อ อ๋อ เอาใช่ไหม
ไปไปซอยปูไป
โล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 
ซอยปูเครื่องทรายไป <laughs> นี่ลังเทื่อว่าแรงๆอาจสิพาน้องนนท์ไปลิน
โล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 
นำพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่า พาเพิ่นมาลินเฮือนไหนพี่น้อง
โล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 
แต่ว่าเดี๋ยวนี้พ่ออีแม่เพิ่นออกสวนเพิ่นออกสวน
โลโลเนาะ
เพิ่นออกไปปลูกเครื่องของ ผักหญ้าคาคิงเพิ่นอะไรพี่น้อง
แตงใดฮะพ่อ
อืมแรงๆจังสิพาเพิ่นลงไปลินเพราะว่าตอนนี้มันก็แดดพี่น้องมันเอาหลาย
แตงใดให้พ่อบ่นี่ ไปใช้เอ๊ะเว้ย
<laughs> แต่สั่งอะไรพี่น้อง <laughs> หมวกยาซื้อให้พี่น้อง เป็นหูกระต่าย
อ้าวป้อนสายไฟลงแล้วบัดนี้ นี่แหละ สิเสียบจังได้บัดนี้เสียบไฟได้บ่บัดนี้เฮา หึ อ้อ
แรงๆจังพาลูก เมื่อลินเฮือนเนาะ
อืมตอนแต่เว้นเย็นก็มันยังแดดอยู่
เมื่อลินน้ำ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าพี่น้อง
อ่ะ
คิดฮอดน้องอนนท์ อยู่ทางผู้ก็เงียบได้คันบ่มีอันน้องอนนท์ไปลินบุไป เพิ่นว่าคิดฮอดมื้อแรงพา หลานมาลินแหน่เด้อ หลานคิดว่าได้หลานก็ขี้ดื้อแห้งเลย <laughs> ไอ้บี้ก็ถามหาได้ นนท์ไปใช้เด้ มึงเฮือนไอ้ฮัมพี่น้อง เงียบบ่มีไผอยู่เลย
เหงาแล้ว ไอ้หำบ่อยู่
นอนเลยไอ้ฮัมมาอยู่ลูก
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังไปแล้ว
ไอ้ฮัมมาอยู่แล้ว
เสียบเสียบเสียบไฟ
เอาเสียบลูกเสียบเสียบ ฮัมเอ้ย เฮ็ดได้นะ
คิดอยู่
คิดพี่น้อง
กำลังคิดว่าจะได้ดีเด้
สบายดีพี่น้องสบายดีลูก
ปล่อยให้ลินไปก่อนไปหน่อยกำลังเดินกำลังซนปล่อยให้ลินไปมีแต่เบิ่งย่านล่มย่านหยังแหละ
แม่น
อ่ะ
เด็กน้อยบอยเพิ่นลินแน่ เจ็บนิดๆหน่อยๆก็บ่เป็นหยังน้อย เพิ่นจะได้เรียนรู้พี่น้อง เด้น้องนั่นเด้ย ย่าอยู่ผู้เดียวแล้วได
อืมมาหมดเฮือน
<laughs> มาหมดอีแม่อยู่เฮือนผู้เดียวพี่น้อง แค่น้องสาวน้องชายก็ว่าสิมาเคิงชายซอยอีพอ ก็ผู้ดีจังหน่อย ตอนนี้พักผ่อนก่อน
พักผ่อนก็หาดีข้าวเที่ยง
แม่น
กับมื้อเช้านี่คนไปนะเครื่องไปแล้วห้าห้ากระถาง กระถางอันนี้เรียกกระถางผสมปูนนะเด้
อ๋อกระบะหั่นบ่
กระบะห้ากระบะแล้วกับผสมอีกจักสองสามกระบะแล้วก็พอเพราะว่ามันสิแล้วแล้วเด้ ก็สิแล้วยังบ่ได้เอายังให้แม่ลูก
แม่น เอาขี้ดินมาแม่ <laughs> แม่คนขี้ดื้อ สบายดีจ้าพี่น้อง <laughs> มาจอบเบิ่งน้องนนท์พี่น้องปูอยู่เมืองเก่าพอต้องได้ไล่น้ำก้น เหตุใดนะดึงยังลูก ปล่อยให้เพิ่นลิ้นไปก่อนพี่น้องจังหน่อยจังสิพาเพิ่นกลับ
ตัวป่วน
ก็มาก็โดนเติบแล้วมีแต่จังหน่อยก็จังจังสิกลับแล้วก็ น้องสาวน้องชายเพิ่นก็สิอยู่ต่อสิอยู่เครื่องทรายสวยอีพอ <laughs> น้องอนนท์ เฮ็ดได้ลูก หืม ฮะ
แปลงใดให้พอ
แปลงใด แปลงหรือมั่งลูก
เดี๋ยวได้จะกินขี้แล้วบัดนี้
<laughs>
เฮ็ดไปแล้วบัดนี้นี่
เด็กดื้อพี่น้อง
นี่ นี่เฮ็ดยังนี่นี่นี่
ตัวปวด ตัวปวดมันนี่หึหึหึ ไปซิกปะนี่ ไปซิกลูก เอาเล่นไป
ปอนลง ปอนลงอ่ะ
อ่าบอลง
ใครอยู่เป็นขี้ทรายปอนขี้หินใหญ่ลงเรียบร้อย
แม่งเยอะเป็นกีนนี่แพง
ตึง
ตายเลยได้เนาะ
ตึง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 เป็นยังก็เมียนกรองอยู่แล้ว
พ่อสบายดี
สบายดี
<laughs> ฝักผ่อนซะก่อนพี่น้องจังหน่อยจัง ลุยต่อเนาะกับพอดีน้องสาวน้องชายก็ สิมาสวยอีพออีกแห้ง ส่วนงานโบก แม่นเหลือแต่ สองฝั่งเด้อพี่น้อง แผนทางข้างนี่แหละแต่ว่าช่วงนี้คือว่าพี่น้องยามฝนบ่ได้เฮ็ด คือสร้างเพิ่นเฮ็ดภายใน จับเหลี่ยมเสาเก็บรายละเอียดทางใน ให้มันแล้วเบิดแหละ เฮาก็เบิ่งสภาพอากาศไป คันฝนบ่ตกมื้อใดมันก็ แดดเนาะ กะว่าฝนบ่มีเฮาก็สิให้สร้างเพิ่น ลุยโบก ทางข้างเลยเพราะมันก็มันกว้างพี่น้องทางข้างเนี่ย มันจะกว้างก็คือสิโบกไปเทื่อละ ผาเนาะ เหลือแต่สองผาทางในให้มันแล้วเบิดแล้วโบกอ่ะ เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆอยู่ไสได้น้องนนท์พุ่นลกหญ้ากับพ่อ ไม่ได้อยู่พี่น้อง พาลกหญ้า <laughs> จะได้จังที่พาเพิ่นกลับ ที่กระบอกแล้วแล้วก็ขีดร่องเรียบร้อย ใช่กะ คันว่าเคิงมื้อนี้กะ น่าจะแล้วเด้เพราะว่า อีพ่อก็บ่กุ้มเคิงไปแหละ เคิงไปสักหากระบะแล้วพี่น้อง เคิงเคิงเคิงเก็บไว้บัด เฮ็ดมันก็ สะดวกสบายเนาะเคิงไว้ทางในเลย นี่อีกผาหนึ่ง ใกล้แล้วพี่น้องใกล้จะสำเร็จ ใกล้เข้ามาแล้ว <laughs> ที่เหลือก็งานต่อไปก็ งานเทพื้นเนาะจังว่ากันใหม่อีก <laughs> พากันลินน้ำหนองนนท์พู้นแหละ อยู่ไสเด้ มาหน่อยนี่
เห็นหมัวเลย
เอาหมาผู้ใดเดี๋ยวนี้
เอ๊ะเอ๊ะ
ลงมาลงมาลงลง ลงเร็วลงเร็ว นอนเลย เอามาหน่อยจ้ะลูก
นนท์มาหน่อยอนนท์
<laughs>
เด็กอนนท์มัดแทน
มาอาหามที่นอนนี่เนาะ
แม่นแน่
มาไอ้หำพี่น้องเจ้าของบ่อยู่เลย ใช่ น้องนนท์
เบิ่งกี่ศพเพิ่น นนท์ปินนามาแล้วนนท์
<laughs> บ่เมื่อบ่ลูก จะบ่เมื่อบ่
นี่นี่นี่เอ๊ะเอ๊ะ
บ่เมื่อบ่
ผมบ่ได้คิดดี
เอียงอะไร
เฮ็ด
โอ้เฮ็ด
เฮ็ดอีเหาะเก็บมา
เห็นไหมเออเห็นไหม
เฮ็ดบ่ออกมันเฮ็ดปวกคือเอาคัก
ฝนตกบ่
อย่าไว้ออกเนาะ
ตัว
ถั่วบวงเก็บใส่กระตาแล้วพี่น้องจนนั้นจังพัก
ครับจากนั้นนะพอน้องนนท์กับ
น้องนนท์กลับแม่น
เมื่ออาบน้ำในนอนเลย
น้ำน้ำน้ำใน
ก็แล้วเลยจะเข้ามากับมันเรียกบ่หลายแล้วยังแต่เครื่องชายอีกช่องกระถังสองกระบะเนาะ ให้น้องชายกับน้องสาวไปจัดการซะตอนแรง
เฮากับไอ้กะเลย
แม่น
ให้ไปจัดการให้ซะ มีแต่ตอนแรกจะมาเก็บ รายละเอียดน้ำสร้างเพิ่น
แม่นใช้เจ้าของช่องอยู่ใส่บัดนี้ น้องนนท์ไปใส่บัดนี้
ไปแล้วเพราะ
เซ็ตแลน
เอิ้นหา
เอิ้นหาปูแล้วเพาะเพาะ
เพราะเพราะอะไรน้ำมา เพราะ
พี่พ่ออยู่พี่
เพราะ
พี่ลูก ปูอีพี่ลูก
เพราะเพราะผัดแลนมันกลมเขาหน่อย
<laughs> จะไหนก็สิได้พาน้องนนท์เมื่ออะไรพี่น้องมีแต่ น้องสาวน้องชายเพิ่นก็สิอยู่เฮ็ดเวียกซอยอีพ่อต่อ
อยู่เครื่องใช้ซอยอีพอ
เครื่องทราย ก็สิพาน้องนนท์เมื่ออาบน้ำแล้วก็พาเพิ่นนอนเบิ่งคือสิอยากนอน นอนเทื่อเดียวเวลาตั้งแต่เช้ามานี่
หากันนอนเทื่อเดียว
<laughs> คือสิอยากนอนพี่น้องแต่ว่าพอมาเห็นเฮือนแล้วก็ลิ้นไปว่าซั่นก็เลยบ่นอนเลยนะ คลิปนี้สามิงก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อก็ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจเด้อก็ขอฝากช่องน้องสาวนะเด้อพี่น้อง
ฝากช่องน้องคอนสวรรค์ เค สาม เด้อพี่น้อง แล้วก็ช่องเบากลางเบาลาว เค สี่
แล้วก็
ช่องน้องอนนท์รักษานนท์พี่น้อง
แม่นพี่น้องช่องน้องอานนท์รัชนนท์เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามเบิ่งแยงเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง ลาไปก่อนจ้าอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้อง สบายดี
สบายดี